ตัวใหญ่มันกัดไหมนี่
ไม่แน่ใจเด้อจอเลยนะมักอาเฮด
ฮะ โอ้ไม่แน่ใจปะ
ตะปูที่ไหนมาล็อกยา
มาเร็วหน่อยหน่อยหน่อยพาลูกออกมาหากิน
โอ้ก่อนเกิดจ้ะ
มี มานี่มี ไอ
มามามา
้อ้วนอ่ะ
พาลูกมาหากินจะ
อ้วนแกหัวหารมาอ้วน
มามานะกองไว้พ่นก้อนไอ้ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวพ่นสิกัดขามันละ
กินหัวอาหารวะ
เอากินเลย กินก่อนเดี๋ยวให้แม่ลูกอ่อนก่อน มามามาแม่ลูกอ่อนแล้ว
ไอ้อ่อนโอ้แม่อ่อน
เกี้ยขนาดใดที่ใด กินขนาดใดมาเร็วเร็วเร็ว นะให้เพื่อน นี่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 เห็นไหมนี่มามามา
ว่ายากกินละ
ว้าโถท้อง มามา เห็นจะบ่นี่ขี้หวงนี่นี่เนี่ยอิ่มแล้วก็ยังขี้หวง
มาต่อจริงเลยน่ารักกว่าไหนอีก
ฮะกองไผ่กองมันแหละมาเด้อมาเด้อ มานี่นี่นี่พาลูกกินนะมามา มาเดี๋ยวคุมเชิงให้มากินเลย
นี่ๆให้ก็อากาศ
มาลูกเอา อย่าเฮาคอยเฮาให้ยังนี่นี่
อากาศให้มันกินดิ ดีกว่าเกลือแมวนะ
กินกินกิน แล้วยืนคุมก่อนหมาตัวใหญ่มาสิกัด กินเลยกินเลยไม่ต้องย่าน กินเลยนะคะ แต่ละวัน
เปิดกระตา
ชีวิตของข่อย
เรารู้สึกกันตรงนี้วันเมีย
เอากินพอได้แย่งลูกกินจนเบิดนั่นน่ะ
นั่งกับเรานั่งมาสดชื่น
เพิ่นน่ะ เพิ่นแย่งลูกเดี๋ยว ลูกเพิ่นก็ มีแต่ท้องเว้ย เดี๋ยวแบ่งอาหารให้น้องหมาก่อนตัวนั้นเขาอิ่มแล้วนะคะ
ก็ไปยากเหรอไปจัดการแบบที่หนึ่งนะมี
น้องน้ำตาล เดี๋ยวใส่ถุง แบ่ง มีถุงแบ่งด้วยได้ <laughs> จะกัดขาเขาเด้อ
ผมนะคะตาใจดี
มันตามมากัดมาตัวเอง
มากัดเนาะ
ตัวกี่ก้อนอยู่ที่
ใจดี
กัดอะไรขี้ข้านไป
มัน
แต่ว่าทำไปนะบางแกเจ้าบางอย่างมากินเพลงโจงไง
ซีด ฮะ อันนี้นะคะแบ่งให้น้องมาที่ตัวเล็กๆนะคะ อันนี้ก็กิน เป็นอาทิตย์ไปได้นี่ เอ้ยตัวนี้ก็มีอยู่ไปแย่งน้อง ฮัลโหล บุกินแล้วเสียสละพอละ นี่นะคะแบ่งก่อนแบ่งก่อน กินน้ำกันนี่ไงตัวนี้นะตัวน้อยๆนี่แบ่งให้ตัวน้อยๆสีน้ำตาลนี่นะคะ นี่ตัวน้อยๆสีน้ำตาลนี่ แบ่งอาหารให้ก่อนแบ่งให้เพื่อนกิน นะบ่อยากกินนะคะเม็ดกี่บาทนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจะได้ก็หายแล้วนี่ คือแม่แท้ๆ
เหลืออุ่น
<laughs>
กี่เลาะโปะเต็กไหน
บ่แล้วว่าจะไปเลี้ยงหมาอยู่โคกกลางทางพุ่นมันแต่จั่วหมอนเป็น ไม่ได้นะ เอา แบ่งกันก่อน เอาพาลูกกินนะคะ พุ่นอยู่ อันนี้เลยพุ่นเอา มาพุ่นอยู่ทางพุ่น
เก้าอี้ไปจาก
กินเลยกินเลย
มีแต่คนไม่สบาย
กินเลยกินเลย อย่าหวงกิน เนี่ยเบิ่งหมา กินจะมีแห้งละ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบนะคะบ้านโพนม่วงนะคะ
เด้งนะ แบบ
นะ
ทุงเงาะคือปักเป้าที่แบบไหน
เนี่ยค่อยๆกินลูกพุ่นสองสามกล่องพุ่น พาลูกมากินนะคะ ให้มาไอ้กินนะ ตำหัวกัน
บอกมาข่าว เดี๋ยว เย็นลำไยสองซอง พันเม็ดออกมา ที่ไหน
<laughs> จะได้ขี้ข้อกินพุ่นบาดนี่ เนาะ
เซเว่นไม่ได้อยู่ปากซอยลูกเซเว่นอยู่ไกล
เอ้ยสิไปหาเขาหยัง
เดี๋ยวยายพาไปตอนเย็น
ตรวจสอบ
ไม่ยายตีนะไม่งั้นนะไม่ยายตีเลยไม่ยาย
นะ กินเลยลูก จะไปเลี้ยงหมาอีกหนึ่งที่นะคะ มากิน กินเลย อ่ะ
ได้ทานไปเลย บางมีได้กินแล้ว หนูก็เอาไป
แต่เทื่ออาหารนี่ที่จู อาจอนี่ กินตัวทุกตัวนี่อิ่มหมดแล้วนะคะนี่ตัวน้อยๆนะคืออิ่มแล้วเลี้ยงอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ
อิ่มเจระเบิดทองไปเลย
ท้องเอ นี่
น้ำตาลน้ำตาล
เหลือแม่ลูกอ่อนนี่ยังเนาะ
น้ำตาลเอ้ย
กินเลยลูกกินเลย ผ่านไปผ่านมานะ แน่ตัวนั้นแล่นกลับบ้านเลยอิ่มเลย
โมนะโมแรกหนูมา
คุณน่ะแล่นกลับบ้านแล้วบ้านนี่ โอ้ อุ้ย แล่นกลับบ้านแต่แซกเมื่อหูจักความอีกแล่นกลับบ้านบ้านนี่เอ้า อันเลยว่าไงอยากขอบคุณเหรอ อยากขอบคุณเหรอไอตัวเล็กคุณน่ะ <laughs> ท่าแล่นมันตลกมากเลยปุ่นนะ <laughs> โอ้ยเนาะ ท่าวิ่งตลกมากเลยอะ มามามา มาแม่สนะเร็ว ท่าเดินท่าวิ่งนี่ตลกอะ ปุ่นน่ะกลับบ้านไปแล้ว โอ้เนาะ หูจักความอิ่มแล้วก็เล่นกลับบ้านเลยว่าซั่น เฮ้ยจะสิ กินของคอยแล้วก็เฮาคอยนี่นะ เอ้ยเป็นจังซี่บ้านนี่ เพิ่นเก่งหลายเก่งหลายถือกัดเมื่อกี้นะ เฮ้ยยา โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเดินทางไปต่อนะคะทุกคนจะไปเลี้ยงหมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ